ป้ากรองเล่าเรื่องสวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกเช่นเคย ในเรื่องเล่าประสบการณ์ เกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง ผู้คุมทำอะไรบ้างอยากรู้ไหม ใน อี พี ยี่สิบ ต่อจาก อี พี สิบเก้า ที่พูดถึงเกณฑ์เน้นๆ ในตัวชี้วัดที่ต้องจัดการให้ผ่านเกณฑ์ วันนี้จะมาพูดเรื่องเคล็ดไม่ลับในการจัดการงานสูทกรรม ผู้บริหารชอบเดินมาตรวจงานที่สูทกรรม แล้วอยากให้พื้นงานสูทกรรมสะอาดแห้งและหอม ท่อระบายน้ำไร้ซึ่งเมล็ดข้าวสารและข้าวสุก บ่อดักไขมันสะอาดเอี่ยมเหมือนใหม่ ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหาควรมีผู้ต้องขังหรือนักโทษที่จำแนกงานเข้ามาทำความสะอาดโดยตรง จะได้ไม่ต้องโกลาหลเวลาผู้บริหารเข้าเยี่ยมชมหรือคอยจับผิด ควรมีสองคนไว้สับเปลี่ยน ผู้บริหารจะเข้าหรือไม่เข้าตรวจ งานสูทกรรมก็สะอาดเอี่ยมอ่อง โดยไม่ต้องเสียสุขภาพจิตกับวาจาติเตียนของผู้บริหารอีกต่อไป บรรดาแม่ครัวก็จะทำงานกันอย่างมีความสุข รวมทั้งผู้คุมประจำงานสูทกรรมเองด้วย แนะนำให้ปลูกเตยหอมไว้ด้านหน้าของสูทกรรมแทนการปลูกผักชีทุกชนิด ซึ่งพืชชนิดนี้เพาะลำบากมากๆ ใบเตยนำมาต้มให้เดือดใช้ดื่มได้ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยพอรู้รส ใส่น้ำแข็ง ไว้เลี้ยงแม่ครัว ดื่มแล้วอารมณ์ดี หรือนำใบเตยมาตัดเป็นชิ้นๆ ใส่ภาชนะวางไว้ตามมุมห้อง ดับกลิ่นคาวอาหารได้ดี กว่าสเปรย์ดับกลิ่น ลองนำไปทำดูนะคะ เตยหอมปลูกไม่ยาก คราวนี้กลิ่นใบเตยหอมก็จะฟุ้งไปทั่วงานสูทกรรม และที่สำคัญอย่าให้ใครมาด้อยค่างานของสูทกรรมได้ ระวังเรื่องลักลอบนำอาหารสดที่ปรุงแล้วทุกประเภท ออกจำหน่ายจ่ายแจกนอกสูทกรรม ขึ้นชื่อว่าผู้ต้องขังหรือนักโทษก็ไว้ใจได้ ไม่เต็มร้อยนัก ควรติดกล้องวงจรปิดไว้ทุกจุดโดยเฉพาะมุมอับ กรณีผู้คุมที่รักลูกน้อง ประมาณว่าลูกน้องข้าใครอย่าแตะ ไว้เป็นหลักฐานจับผิดลูกน้องตัวเอง จะได้ไม่ต้องเสียความรู้สึกเมื่อมีผู้คุมคนอื่นๆนำเรื่องมาเมามอย ผิดครั้งที่หนึ่งไม่มีแก้ตัว บันทึกให้ออกเลย แล้วหาคนใหม่ อย่าให้ผู้ต้องขังคิดว่าวันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก หาใหม่ค่ะ ผู้ต้องขังกองงานสูทกรรมไม่ได้สำคัญมาก จนขาดไปแล้วผู้คุมทำงานเองไม่ได้ จิบจิบค่ะ น้องผู้คุมผิดต้องว่าไปตามผิดนะคะ ในเรือนจำมีผู้ต้องขังหรือนักโทษ หลักพันค่ะ เชือดไก่ให้ลิงดูเป็นเยี่ยงอย่าง อย่าพยายามปกป้องลูกน้องที่ทำผิด ให้เชื่อคนสีเดียวกัน เตือนอย่าให้นักโทษ ปั่นหัวจนผู้คุมทะเลาะกันเองนะคะ ประเด็นนี้เตือนจากใจจริงค่ะ ผู้คุมงานนี้พึงระวัง เรื่องนำของหลวงมาเป็นของของตน และนำออกแจกจ่ายพวกพ้องน้องพี่ อันนี้ติดคุกเลยนะคะ งบค่าอาหารรัฐจัดแบ่งมาให้ผู้ต้องขังหรือนักโทษ ผู้คุมที่ดีควรใช้ให้ตรงวัตถุประสงค์นะคะ งบมีเท่าไหร่ก็จัดให้เขากินจนอิ่ม กินเหลือก็เทลงในถังข้าวหมู จำหน่ายไปเป็นอาหารสัตว์ นำเงินส่งคืนฝ่ายบริหาร ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ เงินเดือนผู้คุมก็มี สวัสดิการเรือนจำก็จัดให้เรียกว่าแทบจะไม่ได้ใช้เงินเดือนเลย ยังจะค่าเวรแล้วก็ค่าเสี่ยงภัยอีก เบียดบังส่วนที่เป็นของผู้ต้องขังมันผิด กฎหมายและผิดศีลข้อลักทรัพย์ ยักยอกทรัพย์ ระวังตายด้วยโรคร้ายรักษาไม่หายกันนะคะ น้องๆผู้คุมที่น่ารักทุกท่าน ลองนำข้อเสนอแนะที่พี่คนหนึ่งที่เฝ้าดูการทำงานของน้องๆมาโดยตลอด ไปใช้ดูนะคะ ได้ผลประการใดก็ลองเข้ามาคอมเมนต์ในช่องนะคะ พบกัน อี พี หน้าค่ะ ท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบการเล่าเรื่องแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด ในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ แล้วทุกท่านจะไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆก่อนใครๆนะคะ ขอบคุณค่ะ